สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็มีเลขสูตรคำนวณ เป็นเลขหน้า3ตัวหมุน2ครั้งนะครับ ในงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับ พวกไอ้จัดทำเป็นได้ทั้งครั้งที่1ที่2นะครับ ที่เป็นให้ตามไปฟังนำกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเวลาบ่พอนะครับ ก่อนที่ไปดูไปชมในการเลขสูตรคำนวณเป็นเลขหน้า3ตัวหมุน2ครั้งก็ ไปดูการ ตากเขาอยู่ที่วัดอภิสิทธิ์แมงม่วงนะครับแห้งแล้วนะครับมีการเก็บขึ้นใส่กระสอบแล้วก็ขึ้นใส่รถ เข้าไปไว้ในอยู่ในสางนะครับที่เป็นให้ตามไปดูไปซ่อมนักวันนะครับตามผมมานะครับ
ทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่วัด อภิสิทธิ์หนองแมงม่วงอีกนะครับ เมื่อนี้ก็มีการ เอาเขานะครับตากเขาที่แห้งแล้วนะครับ ก็ได้ กรอกใส่ ถุงไว้นะครับก็จะได้ แก่เขาเนี่ย ใส่เหล่านะครับ นี่ก็เป็น <coughs> ของพระบุญหลานะครับ แต่หลายพอสมควรนะครับก็มีญาติพี่น้องนะครับมาซอยกัน หากันนะครับว่านกันบริจาคกันนะครับ เพราะว่าต่างคนต่างซอยกันนะครับ กอกแล้วก็สิ ขึ้นใส่รถนะครับ
ให้คลิปเป็นการเปิดการบ้านน้อง
ครับ นี่ก็เป็นสิครับนี่หลายคนนะครับจะซอยกันมิตรญาติพี่น้องนะครับ ครับ เท่าที่ว่าพอได้จ้างหากันนะครับว่านกัน เป็นประเพณีนะครับ ส้มกอกกับกอกใส่ส้มเฮ็ดแล้วก็ตั้งไว้นะครับเด็กเอารถเข้ามาใส่นะครับ อันนี้ของพ่อบุญหลาของนางทุนนะครับ หลายพอสมควรนะครับ ก็เป็นสินะครับนี่ พิธีของชาวบ้านเขาก็เป็นสินะครับ การทำหน้านะครับเก็บเกี่ยวแล้วก็มาตากตากแล้วก็ขึ้นเล้านะครับ เป็นสินะครับนี่ แต่หลายพอสมควรแต่ละปีแต่ละคนนะครับปีนี้ก็รู้สึกว่าสิอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่มีญาติพี่น้องซอยกันนะครับบ่ได้จ้างนะครับ บ้านกันหากันนะครับ ก็เป็นสิครับนี่ หลายคนซอยกันนะครับ บอกเป็นถุงนะครับแล้วก็ขึ้นใส่รถนะครับ ไปเก็บใส่ยุงใส่สางไว้นะครับ นี่เป็นวิธีของชาวบ้านนะครับ เป็นสินะครับนี่ ในเดินวัดก็เป็นลานปูนนะครับทั้งด้านหน้านะครับ หลังจากเมื่อมีภารกิจอย่างอื่นแล้วก็จะมีการตากเขานะครับ เมื่อถึงฤดูกาลนะครับ ก็เป็นนะครับที่ไทยเห็นนะครับ ครับก็หวังว่า คงเทียนแล้วนะครับ ครับก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ก็เป็นรอบที่สองที่สามเนี่ยของพ่อ บุญหลานี่ก็เลยของนางทุนนี่ครับ หน้าหลายทงนะครับ ก็ได้หลายพอสมควรนะครับ ขณะนี้ก็มีรถเตรียมไว้แล้วนะครับ หมูกอกกับกอก ไปกอกบ่พอหากระสอบมาได้อีกนะครับ ก็เป็นนี่ครับหวังว่าคงที่เห็นแล้วนะครับ
สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็มีเลขสูตรคำนวณ เป็นเลขสูตรคำนวณเลขหน้า3ตัว หมุน2ครั้ง ให้ทุกคนได้ฟังเป็นแนวทางนะครับ ตั้งแต่7 ปีที่ผ่านมา ผมก็ได้ศึกษากับ อาจารย์ท่านนั้น ท่านก็ได้ทำให้ดู ก็เข้าบ้างหลุดบ้าง วันนี้ผมก็จะได้ ค้นหามาทำดู ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุด ผมเองก็ไม่ทำ ผมเองก็ได้ ทำคำนวณแล้วได้ทั้งสองครั้ง ว่าจะ คำนวณดูเฉยๆว่าจะไม่เอามาลงในคลิป แต่ก็เสียดายเวลา ที่จะทำคำนวณ ก็เป็นเวลานานพอสมควรนะครับการใส่สมาธิการบวกลบคูณหาร ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับจึงได้คิดเอาว่าลงเป็นคลิป เพื่อให้ทุกคนได้ดูว่า จะเข้าหรือจะหลุด บ่อยากให้ทุกคนลงทุนนะครับ เพราะ ผมเองทำคำนวณเป็นครั้งแรกนะครับ ให้ดูไว้เป็นสถิติ ดูไว้เป็นสีสันบันเทิง นะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุด ให้ผมลงทุนคนเดียวนะครับ ถ้าเข้า ก็จึงว่ากันอีกในงวดต่อไปนะครับ การคำนวณได้ ก็เป็นดังนี้นะครับ หลักการคำนวณก็เป็นดังนี้นะครับนี่หลักสูตร เลขหน้า3ตัว2ครั้งครั้งที่1นะครับก็ได้อย่างนี้นะครับนี่ ก็ได้มานะครับ499นะครับ แล้วเลขหน้าครั้งที่2นี่ก็ หลักสูตรคนละหลักนะครับแต่ว่าก็ได้เลขคู่คือกันนะครับก็มาได้เป็น544นะครับ ก็เป็นซี่นะครับนี่ในการคำนวณนะครับ เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับในงวดวันที่1 ธันวาคม67นะครับ แล้วก็ผมก็สิ ได้ เขียนใส่สมุดนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งในท้ายคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงที่ได้ ดูได้ชมฟังให้จบนะครับ ครับเลขสูตรคำนวณนะครับที่ผมจัดทำเป็นเลขหน้า3ตัวหมุน2ครั้งนะครับ ในงวดวันที่1 ธันวาคม67นะครับ หมุนครั้งที่1นะครับก็ได้499นะครับ เลขสูตรคำนวณนะครับ ครั้งที่2นะครับได้544นะครับ ก็ได้อย่างซี่นะครับนี่ เลขสูตรคำนวณสูตรเดียวกันแต่ว่า เลขบวกลบคูณหาร คนละตัวนะครับ เอามาลงเลขคู่คือกันนะครับ พวกก็จึงได้ลงไว้ทำเป็น3รอบ4รอบก็ได้คือเก่านะครับ เท่าที่ ได้ศึกษามานะครับมันก็ได้อย่างซี่นะครับนี่ ครั้งที่หนึ่งก็ได้499ครั้งที่สองก็ได้544นะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ อาจารย์ก็บอกว่าอย่างสั้นนะครับ ผมจะได้มาจัดทำก็เป็นซี่นะครับนี่ ไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ดูไว้เป็นสถิตินะครับบ่อยากให้ลงทุนนะครับ เพราะว่าผมเองก็ทำเป็นครั้งแรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ สำนักอื่นก็ ของอาจารย์ทุกท่านก็บ่เห็นลง เลขหน้าสามตัว นะครับ ผมก็มีสูตรก็เลยจัดมาทำเบิ่งจัดทำเบิ่งนะครับ ว่าที่เขาหรือจะหลุดก็บ่เป็นหยังนะครับ การเข้าการหลุดนี่ก็เป็นของธรรมดานะครับ อันนี้ก็ คงสิบ่ว่ากันนะครับ ก็ทำไว้ให้เป็นดูเป็น สถิติเป็นสีสันบันเทิงนะครับ ถ้าเขาก็จัง ว่ากันว่าต่อไปนะครับ ที่ลงไปก็ว่าอยากให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ลงทุนนะครับ เพียงแต่ดูไว้นะครับให้ผมลงทุนคนเดียว ถ้ามันเข้าก็จะว่ากันอีกในงวดต่อไปนะครับสำหรับงวดต่อไปของที่เป็นเลขท้าย3ตัวหมุนสองครั้งคือกันนะครับ ครับก็วางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ